จะพาคุณผู้ชมไปเชียร์การแข่งขันฟุตบอลระหว่างคนกับช้างที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ดี โอ้
โอ้งานใหญ่งานใหญ่
เดี๋ยวนะ
มีทีมอะไรบ้างเนี่ย
นี่เขากำลังดูฟุตบอลโลกแต่ของเรานี่ไปไกลแล้วนะ
ฟุตบอลช้าง
ค่ะ <laughs> มีที่ไหนในโลกใบนี้ถ้าไม่ใช่ประเทศไทย
ครับ
คึกคักสนุกสนานและยิ่งใหญ่จริงๆค่ะสำหรับการจัดกิจกรรมที่โรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
นี่ ครับ
กิจกรรมนี้เขามีชื่อว่า
ว่า
รณรงค์เชียร์บอลโลกไม่เล่นการพนัน
ดี
เห็นไหมก็จะมีช้างทีมชาติต่างๆนะ
<laughs> นี่ตัวแทน
เดินขบวนมา
โอ้นี่ญี่ปุ่น
ตกไปแล้วแต่ก็มารวมได้ไม่เป็นไรนะในขบวนแห่นี้นะคะก็มีขบวนพาเหรดของนักฟุตบอลอาวุโส
ค่ะ
นักฟุตบอลโรงเรียน
อ๋อ ครับ
รวมถึงช้างจากวังช้างอยุธยา11เชือกค่ะ
นี่
ก็นำทีมโดยวงโยธวาทิตนะคะนำนักกีฬาลงสู่สนามฟุตบอล
ครับ
แล้วก็เปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการ
อืม
เมื่อเริ่มการแข่งขันแล้วนะคะทั้งคนและช้างเนี่ยบอกเลยพร้อมกันเหลือเกินค่ะ
อ่ะ ทั้งคนทั้งช้างเตะบอลด้วยกัน
เตะด้วยกันเลยค่ะ
โอ้โหผมไม่อยากจะนึกภาพเลย
เฮ้ย
ว่า
ถ้าคนไปวิ่งเสียบสไลด์ช้างมันจะเป็นยังไง
ช้างล้ม
<laughs> ก็แบนแต่เนี่ย
แต่กลัวช้างมันจะสไลด์ใส่คนนะดิ
โอ้บอกเลยว่างานนี้ เป็นไปด้วยดี
เตะบอลกับช้างครับ
สนุกสนาน
เท่มาก
จริงๆบอกอย่างนี้เลยนะคะว่าเนี่ยน้องหนูที่มาเตะกับ จับช้างเนี่ยนะเป็นนักเรียนอยู่เลยอะ
เออ เออ
สามารถทำประตูนำไปก่อนได้ 1-0
ค่ะ
แล้วช้างล่ะ
โอ้
จากนั้นค่ะครึ่งหลังทีมช้างจากวังช้างอยุธยาตีเสมอ
นี
อ้าว
เป็น
่
ไม่ธรรมดา
1-1 ก่อนจะหมดเวลาเสมอกันไป1-1 ประตู
โอ้แล้วดูลูกบอลเขา
โอ้ย
ลูกบอลใหญ่กว่าเด็กอีก
เออจริง
ก็ต้องไซส์ใหญ่นิดนึงนะคะแต่ก็ต้องมีจุดโทษเหมือนกัน
โอ้ จุดโทษ
เออ
เนี่ยค่ะช้างเตะลูกโทษนะคะโอ้โหส่วนคนที่รอรับก็สู้สุดฤทธิ์เหมือนกันแล้วไม่ใช่แค่คนกับช้าง
เออ
เสือก็มา <laughs> มาสคอตเสือก็มา สนุกสนานบันเทิงกันมากเลยค่ะงานนี้แต่สุดท้ายก็เป็นการแข่งขันกีฬาเชื่อมความ
น่ารักอ่ะ
เออ
สัมพันธ์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เออ
นี
ก็ได้เสี่ยงหัวเราะได้ความสุขสนุกสนานนะคะแล้วก็ได้ความสามัคคีในหมู่คณะด้วย
ถูกต้องนะดูแล้วก็เพลิดเพลินสีสันบอลโลกเนาะ
ใช่แล้วค่ะอย่างไรก็ตามนะอย่างที่ย้ำกันว่า เชียร์บอลเนี่ยอย่าเล่นพนันนะคะ